F สิบหก เอ ปี สองพันยี่สิบห้า คือการพัฒนาครั้งสำคัญของเครื่องบินรบระดับตำนาน และวันนี้ในช่อง Car Garage เราจะพาไปรู้จักกับทุกจุดเด่นของมัน สำหรับผมในฐานะคนไทยที่หลงใหลในเครื่องยนต์แรงๆ ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดา แต่มันคือการยกระดับสู่ยุคใหม่ขององค์การรบทางอากาศ F สิบหก รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีความเร็ว ความคล่องตัวและความแม่นยำแบบสุดขีดพร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่ทันสมัยทั้งระบบเรดาร์ อาวุธและระบบควบคุมการบินทำให้ยังคงครองตำแหน่งเครื่องบินขับไล่ที่โดดเด่นที่สุดในโลก ในส่วนของขุมพลังรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ General Electric F หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสามสอง ที่ให้แรงขับเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน พร้อมประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้น และระบบควบคุมการบินที่ตอบสนองได้ไวสุดๆ นักบินสามารถบินในสถานการณ์สุดโหดได้อย่างแม่นยำ ตัวลำยังถูกเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุคอมโพสิตใหม่ ทำให้ทนทานขึ้นแต่มีน้ำหนักเบาลง ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำๆต้องถูกใจกับดีไซน์และวิศวกรรมของเจ็ตรุ่นนี้แน่นอน อีกจุดที่โดดเด่นคือ Radar and เอ พี จี แปดสิบสาม AESA รุ่นใหม่ที่จับเป้าหมายได้ไกลขึ้นติดตามหลายเป้าได้พร้อมกันและต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีเยี่ยม นักบินสามารถเห็นเป้าหมายก่อนล็อกเป้าได้ไวและตอบโต้ได้แม่นยำ นอกจากนี้ห้องนักบินยังมีหน้าจอสีขนาดใหญ่ แผนที่ดิจิทัลและระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายขึ้น ทำให้การบินมีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ด้านอาวุธ F สิบหก เอ ปี สองพันยี่สิบห้า รองรับทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอย่าง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รวมถึงระเบิดนำวิถีและระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยความสามารถที่หลากหลายแบบนี้ ทำให้ F สิบหก ยังคงเป็นเครื่องบินรบที่หลายประเทศทั่วโลก including ไทย เลือกใช้และตอนนี้มันก็พร้อมสู้ศึกยุคใหม่แล้วด้วยระบบ Data Link อย่าง Link สิบหก ที่ทำให้สามารถประสานงานกับเครื่องบินและฐานภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ สำหรับคนไทยอย่างผมที่โตมากับการได้เห็น F สิบหก บินโชว์ในงานต่างๆ รู้สึกภูมิใจมากที่เห็นพัฒนาการของเครื่องบินรบรุ่นนี้ เพราะมันรวมทั้งความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำยุคเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะดูด้วยตาฟังเสียงเครื่องยนต์หรือดูสเปคก็รู้สึกได้ถึงความอลังการของมัน นี่แหละคือ F สิบหก เอ ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินที่ยังครองฟ้าได้อย่างมั่นใจ และนี่คือ Car Garage ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้ากับเรื่องราวของเครื่องยนต์แรงๆจากทั่วโลก